ลิควิดอกหัก ดินสอคิวปิด กาวยาเสน่ห์ ยางลบแห่งความรัก มาดูวิธีเปลี่ยนอุปกรณ์การเรียนให้ดูน่ารักสุดๆกันในวันวาเลนไทน์ สาวผมแดงเนี่ยเป็นคนที่ชอบวันวาเลนไทน์มาก เฮ้ยเบื่อ นี่เธอจะตกแต่งของเยอะเกินไปไหมเนี่ย รกเต็มไปหมดแล้ว นี่เธอดูสิ หมดปากกระดาษก็ยังเป็นวันวาเลนไทน์เลย เพ้นสีอะคริลิกสีเงินไว้บนกล่องพลาสติก จากนั้นก็ติดลูกปัดรูปหัวใจ แล้วก็ติดไว้บนแหวน ทีนี้เราก็ติดลูกปัดรูปหัวใจลงไป ใส่หมุดเข้าไปเลย นี่เธอดูสิ น่ารักใช่ไหมะ เฮ้ย ไปไกลๆหน่อยได้มะ นี่ไงหัวใจ ฉันเบื่อแล้ว ฉันมาเรียนนะจะบอกให้ ของแบบนี้ต้องจริงจังหน่อย ไม่ใช่มาบ้าเรื่องวันวาเลนไทน์อะไรของเธอนั่นน่ะ เฮ้ย เรียนเรียนเรียนอะไรของเธอนะ เฮ้ย เบื่อเป็นบ้าเลย ไม่เห็นมีอะไรน่ารักน่ารักให้ทำเลยอะแล้วยายคนนี้ก็จะเกลียดวันวาเลนไทน์ไป <gasps> ฉันรู้แล้ว อย่างนี้ต้องทำให้คริสซี่เปลี่ยนใจอ่าฮะ แบบนี้ต้องยิงศรแห่งความรักใส่คริสซี่ซะแล้ว ดินสอสุดแสนธรรมดากลายเป็นคันธนูแห่งความรักได้ไง เพ้นกล่องเป็นสีขาว เอาออกมา แล้วเราก็จะเพ้นสีทองข้างใน ทีนี้วาดรูปหัวใจด้วยดินสอ แล้วก็ทากาวลงไป จากนั้นก็โรยด้วย glitter สีทอง แล้วก็เพ้นดินสอด้วยสีทอง นำขนนกสีแดงมาตัดออก ทีนี้นำครึ่งหนึ่งมาติดกาว พอติดแล้วเราก็จะได้ลูกธนู นำที่เหลาดินสอมาเพ้นเป็นสีทอง แล้วก็ตัดรูปหัวใจจากกระดาษโฟมกากเพชร จากนั้นก็ติดกบเหลาเข้าไป ทีนี้ก็เอาดินสอใส่เข้าไปในกล่อง แล้วก็ใส่กบเหลาดินสอเข้าไป ทีนี้ก็ทำที่จับจากกระดาษโฟม เราก็จะได้กล่องดินสอสำหรับคันธนูคิวปิดแล้วจ้า จูบคนไม่เชื่อวันวาเลนไทน์แบบนี้ต้องยิงลูกศรแห่งความรัก นี่เธอ อย่ามาเชียวนะอ่าเจอแล้ว <laughs> แบบนี้เราต้อง นี่เธอจะทำอะไรจุ๋ยไม่ได้อะเฮ้ยโถเอ้ยผมครูน่ะเป็นลังนกเกินไปแล้ว เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยยิงพลาดทุกดอกเลย เฮ้ยฉันต้องเหลาให้มันแหลมกว่านี้ ทีนี้ไม่พลาดแน่ฮึบ เออโอ้โห สอดเข้าหูไปเลยแม่นอะไรขนาดนี้ฟะเนี่ย เอ้ามันไม่ได้ปักที่หูของครูแต่ว่าครูเนี่ยเล่นมายากลต่างหากแหมครูคะอารมณ์ขันดีนะเนี่ยเออเออครูคะระวังไปยิงโดนนักเรียนนะ และสีของเราก็ไม่ธรรมดานะเอออยากจะบอกว่าวันวาเลนไทน์นี้ไม่ได้มีสำหรับฉันแต่ว่ามีสำหรับเธอด้วยนะคริสซี่ดูสิความรักความรักนำสีเทียนไปละลายในไมโครเวฟ แล้วก็เทลงไปในพิมพ์รูปหัวใจแบบนี้รอให้แข็ง จากนั้นนำกล่องกระดาษรูปหัวใจมาแล้วก็ระบายด้วยสีเหลือง ทีนี้ตัดแพ็กเกจของสีเทียนลงไป แล้วก็ติดเลย ทีนี้เราก็ใส่สีเทียนของเราเข้าไปในกล่อง นี่เธอดูสิเอาไปไกลๆหน่อยได้มะเฮ้ยไม่เป็นไรดูสิสีเทียนสุดน่ารักแบบนี้ไม่เอาหรอไม่เอาหรอ <laughs> ระบายสีรูปหัวใจเนี่ยจากสีเทียนรูปหัวใจมันก็ดีเหมือนกันนะ ฮ่าโอ้เขียนผิดซะแล้ว <laughs> อ่ะจำได้แล้วว่าเราเนี่ยมียางลบที่บอกรักได้ นำยางลบใหญ่ๆมา แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดเป็นรูปตัวหนังสือ L O V E ทีนี้เราก็สามารถนำมาเรียงกันไว้ได้ลองเรียงดูซิว่าจะออกเป็นคำว่าอะไรอะเออก็ได้ O แล้วก็ V หรือว่าจะเป็น A ไม่รู้สิเฮ้ยนี่คริสซี่เธอจะสะกดผิดได้ยังไงคำแค่คำเดียวอะดูนี่ L O V E ไงอ่านว่าอะไรนะ Love เหรอโอ้ยฉันเบื่อ เบื่อยังไงล่ะเอาออกไปเลยฉันเบื่ออย่ามายุ่งกับฉันนะเฮ้ยทำไมเธอถึงเกลียดวันวาเลนไทน์นักล่ะ อ๋อจะติดกระดาษเหรอฮะจะติดกระดาษฉันไม่กาวแต่ว่ากาวของฉันน่ะก็เป็นรูปหัวใจนะจะบอกให้เธอมีรูปหัวใจอีกแล้วเหรอ นำกาวออกมาเยอะๆเลย ทีนี้เราก็จะขีดเป็นรูปหัวใจ แล้วก็หั่นให้เป็นรูปหัวใจแบบนี้ ทำขอบข้างๆให้เนียน จากนั้นก็จะทาสีชมพูลงไป แล้วก็ใส่ลูกปัดรูปหัวใจ นี่ดูสิฉันจะใส่ความรักลงไปในกระดาษของเธอเลยเฮ้ยนี่เธอพอได้แล้วได้มา อะไรกันเล่าก็ความรักเนี่ยมันเต็มเปี่ยมไปหมดเลยนี่นาโอ้ยคนบ้าความรักมันจะมีมากกว่านี้ไหมเนี่ย เอาละจะได้เป็นระเบียบสมุดอยู่ตรงนี้แล้วก็ดินสอฮะโอ้ย ว้าวนี่อะไรอะ <laughs> มีกล่องรูปหัวใจแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ข้างในน่ารักสุดๆนำไหมพรมสีแดงมาแล้วก็ผ่านรอบๆกระดาษ แล้วเอาออกแบบนี้จากนั้นตัดครึ่งแล้วก็สอดเข้าไปในวงแหวน ย้ายไปตรงกลาง ทีนี้พับครึ่งหนึ่งจากนั้นก็พันด้วยด้าย ตัดให้ปลายเท่ากันแล้วก็เอาริบบิ้นมาใช้ริบบิ้นสีชมพูมัด รนไฟ แล้วก็ร้อยลูกปัดเข้าไปเลย ทีนี้ก็สอดเข้าไปในห่วงแล้วก็มัด จากนั้นมัดเป็นรูปโบแล้วก็ตัดส่วนเกินออก นำกล่องพลาสติกรูปหัวใจมาเราจะใช้กล่องขนาดนี้นะ จากนั้นก็ร้อยห่วงเข้าไปเลยแล้วก็ใส่ลูกปัด ทีนี้ก็นำที่หนีบกระดาษสีชมพูเข้าไปเลยว้าวอันนี้มันน่ารักสุดๆไปเลยอะขนาดฉันที่ไม่ชอบวันวาเลนไทน์ยังว่าน่ารักเลยนะเนี่ยเห็นไหมฉันรู้แล้วว่าเธอต้องชอบจุ๋ยฉันเปล่าซะหน่อยนะเอาคืนไปเลยเธอเอ๋ยคนปากแข็งถ้าชอบก็บอกซะสิ <laughs> บอกแล้วว่าความรักน่ะทำให้คนเปลี่ยนไป หากวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์แล้วจะใช้กาวธรรมดาได้ยังไงกันล่ะ <laughs> ถึงเวลาฉันต้องจัดการซะแล้วสินี่เธอดูนี่คือยาเสน่ห์ เทกาวใสออกจากขวดแบบนี้ ทีนี้ผสมสีกรัชลงไป แล้วก็ใส่ glitter แล้วก็ sequins แล้วก็ลอกโลโก้ออก จากนั้นใส่กาวสีลงไปเลย แล้วก็ติดโลโก้ยาเสน่ห์ลงไป นี่เธอทำอะไรนะเอานะโอเคโอเคเดี๋ยวฉันช่วยครูคะหนูไม่เข้าใจตรงนี้อะ ฮะได้แล้ว คุณครูน่ะไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยว่ากาวโดนสลับกันซะแล้วโอ้โอดูเหมือนเขาจะตกอยู่ในห้วงแห่งความรักซะแล้ว และคนที่เขาจะเห็นหน้าเป็นคนแรกคนนั้นแหละคือคนที่เขาจะตกหลุมรักว้าวเธอช่างสวยจริงๆอะดูปากตาแล้วก็แว่นตานั่นสิไม่น่าเชื่อเลยว่ากาวเสน่ห์แบบนี้จะสามารถทำให้คุณครูหลงรักคุณครูสมิธได้สวัสดีค่ะคุณครูดิฉันขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมคะหมึกฉันหมดนะคะนี่คุณฉันขอยืมปากกาหน่อยได้ไหม เออคือเออได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้นี่ครับ นำ liquid paper แบบแห้งมาจากนั้นก็ย้อมสีชมพู นำมาวางไว้ติดกันจากนั้นก็ร่างดินสอบนกระดาษ ทำเส้นซิกแซกเหมือนคนกำลังอกหัก ตัดออกตามที่ร่างเอาไว้ จากนั้นก็ทำสองชิ้นจากกระดาษโฟมกากเพชรทีนี้ก็ติดลงไปสองด้านเลย นี่ครับหัวใจของผมครึ่งหนึ่งไว้กับครู เออคือฉันอยากจะได้ปากกาแต่ทำไมฉันได้ liquid แทนล่ะเนี่ยเฮ้ยโรแมนติกดราม่าในวันวาเลนไทน์นี่มัน damage แรงจริงๆอ่ะเฮ้ยหลงรักคุณครูสมิธเนี่ยนะ ฮะโอ้ยลืมไปได้ยังไงเนี่ย นี่เธอขอยืมคลิปหนีบกระดาษหน่อยได้ไหมเออได้สิ แต่ว่าคลิปหนีบกระดาษของฉันน่ะมันคือของสื่อความรักนะ ตัดกระดาษโฟมเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้างละหกนิ้ว เราก็จะได้ออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ จากนั้นก็วัดสองเศษสามส่วนสี่และสามเศษหนึ่งส่วนสี่นิ้ว ขีดเส้นเชื่อมกันแบบนี้ จากนั้นก็ตัดตรงมุมแหลมของเพชร แล้วเราก็จะทำซองจดหมายจากกระดาษฟองนุ่ม ติดลงไปบนสีชมพู จากนั้นก็ติดกาว แล้วก็ติดรูปหัวใจนุ่มๆลงไปเลย ทีนี้เราก็จะใส่แม่เหล็กลงไป แล้วก็ติดทับด้วยหัวใจอีกทีนึง ทีนี้เราจะใส่คลิปหนีบกระดาษ แล้วก็ปิดซองจดหมาย เออ นี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ย นี่มันจะเต็มไปด้วยความรักเกินไปไหมอะ ไงสวยมากเอ้ย เมื่อไหร่วันวาเลนไทน์มันจะจบสักทีนะ และไอเดียต่อไปเราจะทำให้คริสซี่หลงรักในวันวาเลนไทน์ให้ได้เลย ทีนี้คริสซี่จะต้องขอบใจฉันแน่ๆ วาดรูปครึ่งหัวใจบนปกสมุด แล้วก็ตัดตามเส้นได้เลย พอตัดออกมาแล้วเราก็จะได้แบบนี้ จากนั้นตัดกระดาษย่นให้เป็นสายแบบนี้ แล้วก็ตัดให้ถี่ๆ เราจะใช้สีแดงแล้วก็สีชมพู เปิดสมุดออก แล้วเราก็จะติดแถบกระดาษย่นลงไป <laughs> ดูสิ นี่คือของขวัญสำหรับเธอนะคริสซี่ นี่อะไรอ่ะ ก็สมุดแห่งความรักไง ดูดิ ไม่เอา ทำไมอ่ะ ก็ฉันบอกว่าฉันไม่ชอบไง โอ้ย ตามใจ ฉันเบื่อแล้ว อะไรอ่ะ เธอจะโกรธฉันจริงๆเหรอโถ่เอ้ย เอ่อนี่เธอ จริงๆ ฉันก็ชอบสมุดนี้นะ ไม่จริงอ่ะ จริงนะ นี่ดู ฉันจะเขียนอะไรในโน้ตบุ๊กนี้แล้วกันนะ ดูสิ เออนี่ ฉันมีอะไรให้เธอด้วยนะจะบอกให้ นำกบเหลาขนาดใหญ่ แล้วก็ดินปั้นสีแดง ทำให้เป็นรูปหัวใจ แล้วก็เหลือตรงช่องที่เอาไว้เหลาดินสอนะ จากนั้นก็ดัดลวดกำมะหยี่ให้เป็นแบบนี้ แล้วก็ปักลงไป เราจะทาด้วยกาว จากนั้นก็โรย glitter ให้ทั่วเลยนะ ทีนี้เราก็จะเคลือบด้วยสีทาเล็บสีใส ทีนี้ก็พันลวดกำมะหยี่ที่ดินสอ แล้วก็ดัดให้เป็นรูปหัวใจ เมื่อเราจะต้องเหลาดินสอ ก็เหมือนว่าเราเนี่ยมีกุญแจกำลังไขหัวใจอยู่ยังไงล่ะ นี่เธอดูสวยมาก ว้าว สวยจังเลย <laughs> ขอบใจนะ ว้าว จริงๆ แล้ววันวาเลนไทน์มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดอะนะ ฉันบอกเธอแล้ว คุณชอบไอเดียอุปกรณ์การเรียนสำหรับวันวาเลนไทน์ของเราไหม คอมเมนต์เลยว่าคุณอยากจะนำไอเดียไหนไปโรงเรียนด้วย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสุดน่ารักที่เต็มไปด้วยความรักจาก Troom Troom